แกงอ่อมเขียดน้อยใส่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยมื้อนี้ เขียดน้อยเด้อพี่น้องวันนี้ เมนูเขียด แกงอ่อมเขียดน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยมื้อนี้ เครื่องเคียงจะมีตำเครื่องแกงพอเยอะๆเด้อพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียมใบมะกรูด ตะไคร้ข่า น้ำเดือดปั๊บเราใส่เครื่องลงเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องลงก่อนเลยพี่น้อง ตำพริกพอเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้มตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศพี่น้อง หัวหอมหัวเทียมพี่น้อง ไอ้มะขามพี่น้อง เดี๋ยวรอเดือดก่อนพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเดือดแล้วก็เขียดเล็กเขียดน้อยลงเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เขียดลงต้มดีๆเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย ผงนัวพี่น้อง ผงนัว ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าพี่น้องสักหน่อยนึงพี่น้องพอแซ่บ เดี๋ยวรอเดือดเด้อพี่น้องเด้อรอผักใส่ เขียดสุกแล้วเด้อพี่น้อง ผักหอมผักชีลาวใบอันอีตู่พี่น้องลงเลยพี่น้อง สุดท้ายคือเสียซับแกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมเขียด โอ้ควรเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่ะสุกแล้วตักเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความจำเริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้ได้เมนูอันแกงอ่อมเขียดน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องแกงอ่อมเขียดน้อยพี่น้องโอ้ใส่ผักชีลาวพี่น้องใส่ผักชีลาวใส่หอมใส่ผักอีตูพี่น้องมาแซ่บๆนะพี่อ้วนมาทำได้แข่งมันแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เยี่ยม ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว มามามาน้ำพี่อ้วน แก้วพริกป่นแก้วพริกผงพี่น้อง สดน้ำเลยพี่น้องแกงอ่อมเขียดใส่ผักชีลาว แซ่บ พี่น้อง จากเพชรกับพริกป่นลงจังหน่อยนึงพี่น้อง แซ่บๆ งอน พี่น้อง หอมน้ำปลา บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมเขียดน้อยนี่พี่น้อง มีจิหรีดพร้อมพี่น้องแซ่บๆ เคยกินบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดเลยอาหารอีสานพี่น้องเอ้ย ผักซีมันก็ปลูกเองพี่น้อง ปลูกกินเองนะพี่น้องตอนนี้หน้าหนาว กระหิน โอ้แซ่บคักพี่น้องเลย อาหารบ้านๆพี่น้อง แกงอ่อมเขียดน้อยนี่มันแซ่บสุดแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวตุ้ย ใส่มะเขือเทศมะขามไปพี่น้องเอ้ย เปรี้ยว เปรี้ยวพอดี แซ่บ โอ้สุดยอด หอมอันแมงลักพี่น้อง หอมผักอีตูพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ฝากเข้ามารับชมให้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ